ขอนอบน้อมองค์มหาบารมีทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน กรรมใดๆก็ตามนะที่หมู่เหล่าเทพเทวาทั้งหลายนะเหล่าจิตญาณทั้งหลายที่พ่วงพันกันมา กับองค์หลวงพ่อวัดบ้านแหลมทั้งหมดทั้งสิ้นนะในการ สัมพันธ์ต่อผู้คนทั้งหลายที่มาศรัทธา กราบไหว้บูชาทั้งหลายอย่างไม่บริสุทธิ์นะเป็นการให้โชคให้ลาภทั้งหลายนะเป็น กลายเป็นจนกลายเป็นหนี้เวรหนี้กรรมผูกมัดผูกพันซึ่งกันและกัน แต่ไม่ตรงพุทธประสงค์แห่งพุทธองค์ทั้งหมดทั้งสิ้น กรรมหนึ่งกรรมใดก็ตามนะที่เคยหลงสนอง ความต้องการปัญหาของผู้คนทั้งหลายนะ ทั้งหมดทั้งสิ้น ในการสัมพันธ์กับองค์คุณทั้งหมดทั้งมวลนะรูปลักษณ์องค์คุณรูปปั้นรูปเหมือนทั้งหลายของเหล่าองค์คุณองค์มหาบารมีทั้งหลายอย่างไม่เหมาะไม่ควรมาไม่ว่าจะยุคหนึ่งสมัยใดก็ตามนะจนกลายเป็นความหลงศรัทธานะหลงยึดติดนะของหมู่เหล่าผู้คนทั้งหลาย นะทั้งหมดทั้งสิ้น กรรมใดๆก็ตามที่เกี่ยวข้องกับวัดวาศาสนาพระสัจธรรมอย่างไม่เหมาะไม่ควรมาทั้งหมดทั้งสิ้น ยังไม่ตรงต่อพระธรรม น้อมองค์มหาบารมีทุกพระองค์ทรงเป็นประธานขอให้กรรมทั้งหมดทั้งมวลของทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ พึงเป็นอโหสิกรรมนับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป ทุกอย่างอโหสิ อโหสิ อโหสิ โส โสโสโส กรรมใดๆก็ตามที่ เป็นสิ่งตกค้างจากการอธิษฐานขออ้อนวอนขอร้องขอ ของเราผู้คนทั้งหลายของเราจิตญาณทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้น นะทุกอย่างอโหสิ อโหสิ อโหสิ โส โสโส